ทุน สามสิบ ยู เอส อัปเดต วันนี้ผมจะมาขายเหรียญ แอล ยู เอ็น ซี วันนี้ตลาดแดงๆนะครับ ขาย ห้าหมื่น เหรียญ ได้ สิบแปด ยู เอส ขายครับ โอเค แมท แล้วก็ว่าเหลือ แอล ยู เอ็น ซี อีก หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย กว่าเหรียญ สวัสดีครับ